สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UG Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ความพยายามครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ที่ตี Extreme 7 เท้านะครับ แต่น่าจะไม่ได้เยอะมากวะแต่จริงๆ ถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากตี Extreme 8 มอไซค์ด้วยนะครับ แต่ดูจาก ผสมหินเนี่ยมันน่าจะไม่ได้หรอก ผมผสมหินรอบนี้งบประมาณ 1,500M นะครับ โดยประมาณนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้หินเท่าไหร่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะตีอะไรนะครับ ซึ่งสวัสดีผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ย้อนหลังด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ตีบวกประเภทนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเห็นคอนเทนต์ประเภทนี้แบบเรียลไทม์ก็มารับชมรับฟังกันได้ที่ZRC Channel นะครับ รอบนี้ 1,800 เมตรนะครับ เรามาดูกันว่า โอ้โห 1,800M เลยวะ เยอะกว่าที่คิด เรามาดูกันว่า โอ้ย2,000 ไปเลยปะจบๆ ให้มันครบๆปะ นะครับ 2,000M นะครับ เรามาดูกันว่า 2,000 เม็ดนี้นะครับ เราจะได้หิน EX5 EX6 กี่เม็ดนะครับ มาเราไปดูกันว่าเราได้ 5 หรือ 6 เยอะไม่เยอะยังไง แล้วเราไปดูกันว่าเราจะตีอะไรนะครับ ไปเลยครับคำโตๆ 2,000 เม็ด ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เปียงเขาให้ เฮ้ยถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ เฮ้ยกดผิด ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปเลยไปเลยโดดโดดไปเลยเพื่อน โดดไปเลยเพื่อน โดดไปเยอะๆโดดไป <coughs> มันไม่โดดเลยว่ะเพื่อนๆเหลือ100แล้วอะ <laughs> สวัสดีครับผมเหมือนเดิมป่ะ3กดขั้น3กดเซนติเมตรใช่ใช่ใช่หิน7ต้องมาแล้วครับฉายาพรีเมียมลงดันไหนดีครับลงทุกดันเลยครับสวัสดีพี่คิงด้วยนะครับขึ้น9เลยครับถ้าหินมันถึงอะพี่ผมว่าจะขึ้นประเด็นคือดูจากสภาพแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วพี่ <laughs> ก็ต้องโยกดาบใช่โยนได้ดาบผมตั้งใจโยนอยู่แล้วนะครับตั้งใจโยนอยู่แล้วโอ้แต่ถ้ากดทีละเม็ดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เฮ้ยได้อยู่มันโดดอยู่มันโดดอยู่ มันโดดโหยงโยงเลยคุณ มันโดดโหยงโยงเลย โดดไปเพื่อนอย่าไปหยุดอยู่ตรงนี้ เราไปเน้นนี่คือ 2,000 เม็ดผมได้เวล3มาแบบไม่ถึง200อ่ะ เพื่อนโดดขึ้นไปเพื่อน ผมไม่อยากตีแค่ X7 เพื่อน โบะขึ้นไปเพื่อน แววมาแต่ไกล โดดไปอีก โดดไป โดดไป5ได้ไหมปิดก่อน เฮ้ยโชว์เขาให้ โชว์เขาให้ มันไม่โดดเลยว่ะ คุณ เอ้ยโดดแล้วโดดแล้ว กดทีเดียวลุ้นกว่านะครับผมเคยกดทีเดียวแล้วมันแบบมันศูนย์นะคุณ <laughs> มันศูนย์หายอ่ะ มันเสียศูนย์เลยอ่ะโชว์เข้าไป โบเข้าไป โดสวยสวย โอเค ไม่โอเคหรอกนะครับ เพราะว่าโอกาสเจ๊งสูงมากนะอันนี้คือ 2,000M นะครับ อันนี้คือ 2,000M เราเพิ่งได้หินเลเวล5มา3เม็ดเองนะครับ ไปครับ ปึ๊บ ขออีกเพื่อนแค่นี้ไม่พอ เฮี้ยงเกลือ4เม็ด หิน7ไม่มีเลย ประเด็นคือ เรามีแค่หินเลเวล5 7เม็ดนะครับ หินเลเวล5 7เม็ด7 4 28 208,000นะครับ โอ้โหขาดทุนประมาณ 2-3 หมื่น gem ปะถ้าตีเป็น gem ก็จะประมาณน่าจะขาดทุนประมาณ 2-3 หมื่น gem ได้นะ โอ้ my god <laughs> จำไว้นะทุกคน จำไว้นะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีอย่ามาหาเรื่องทำอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ทำไงอะทีนี้ Extreme เราขาดทุนไปประมาณ 2-3 แสนได้นะ แล้วถ้า Extreme เนี่ยถ้า Extreme 7ขึ้น8เนี่ย มันต้องใช้หินเลเวล6นะครับ ตอนนี้ผมมีแค่หินเลเวล5ถ้าเกิดว่าผมตีไม่ได้นะ ผมตีไม่ได้นะครับผมทำได้แค่ตีเท้า X7 นะครับ โอ้โห เป็นไงวัยรุ่นผสมหิน ไปเลยครับ X7 ครั้งที่หนึ่ง อ้าวเฮียไม่พออีกหิน โอ้โห ขาดอีกเม็ดหนึ่ง Extreme เอ้ยไม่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 คุณจะมากินเงินผมเป็นเจมไม่ได้หรอก ผมอุตส่าห์ตีบวกมาตั้งนานนมนานขนาดนี้คุณจะมากินเงินผมได้ไง ผมไม่มีทางหรอกผมไม่มีทางยอมคุณอยู่แล้ว เออ คุณจะมากินผมทางลัดแบบนี้ผมไม่ยอมหรอก รอแป๊บขอผสมหินก่อน โบ๊ะเขาให้ โบ๊ะเขาให้ โบ๊ะเขาให้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ให้เขากินดีๆก็ดีอยู่แล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ Extreme 7โชะโชะโชะ เปียงเขาให้ไม่เหลืออะไรเลย สดชื่นจริงๆ เห็นแล้วมันสดชื่นจริงๆ ตีบวกตั้งนาน3 ชั่วโมงเพื่ออะไร EX เดี๋ยว EX 9 6 7 4 28ใช่ไหม ต้องใช้เห็นด้วย74 เม็ดป่ะ เชี่ยราคาไม่ไหวว่ะ สดชื่นจริง สดชื่นจริงๆ เอาไงต่อทีนี้เคว้งไงเนี่ยเคว้งไงเนี่ย เราเป็นคนย้ำคิดย้ำทำซะด้วยดิขออีกทีดิ ไอสัตว์เอ้ยโอเคเจอกันคลิปหน้าวัยรุ่นพอ โอ้ยเจ็บปวด โอ้ ราคาไม่ไหวจริง พอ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 เจอกันรอบหน้า EX โอ้โห